ไปไหนจ๊ะ
ไปเกาหลีครับ
C สองปะวะ หิวมาก
ยังไม่ทันถึงเกาหลีเลยเหนื่อยเลยคนนี้ชื่อว่า
ไม่ใช่ Mission complete หนึ่งอย่างแล้วนะคะ ก็คือ คุยกับตมเกาหลีจะบ้าตาย ร้านแรกที่มากินนะจ๊ะ ทุกอย่างอย่างละหนึ่งค่ะ ทุ่มครึ่งจ้า
ตื่นเต้น
ฮัลโหล ไปไหนจ๊ะ
ไปเกาหลีครับ
ไปทางไหนรู้เปล่า
กำลังเล็งช็อปคาเทียอยู่
โอ้โห
ไม่มียับไม่มีตังค์
เธอจะซื้อให้ฉันเหรอ คิดว่าเกรดเราน่าจะอยู่ที่ C สองปะวะ หนึ่งหรือสองแล้วพี่บอกพี่ว่า
สองสอง
โอเค เดี๋ยวลองไปดูก่อนว่า
ก็จะแวะช็อปคุกกี้เขาหน่อย
จะทำอะไรอื้อหือ หิวมาก โอ้ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องกันแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปแปรงฟันมาแล้ว ที่เกตคนเยอะมากเลย วันนี้น่าจะ คนเยอะ
ยังไม่ทันถึงเกาหลีเลยเหนื่อยเลย
<laughs> ก็เธอมัวแต่เดินหาคามิโลซานเอ็ม หมดสต็อก
มันหมด
หมดทั้งสนามบินสุวรรณภูมิไม่มีร้านไหนขายเลยนะคะ 감사합니다 สองสาม
คนนี้ชื่อว่า
ไม่ใช่ ไอ้มั่ว
ก็ฉันดูช่องอะไรไม่รู้ในติ๊กต็อก
ช่องอะไรเขาบอกว่าอะไร
มันบอกว่าผู้หญิงไปถึง
ทำไม
อาริกาโตโกไซมา
อะไรยังไง
ก็มันอยู่เกาหลี
วันนี้ mission complete หนึ่งอย่างแล้วนะคะ ก็คือ เราไม่ตกเครื่อง
หนาวมาก
บาจะมาถึงตรงนี้ ฉันจะบ้าตาย ผ่านประสบการณ์การ คุยกับตมเกาหลี แต่ว่าเขาไม่ถามอะไรเลย เขาถามอะไรเธอเปล่า
ไม่ถาม
จริงเหรอเขาแบบว่าดูพาสปอร์ตอย่างเดียวเลยใช่ปะ
เขามองหน้าฉันแล้วฉันก็บอกว่าแล้วเขาเขามองฉันก็เขาพยักหน้าฉันก็เลยพยักหน้าคืนฉันก็เข้ามา
เขาไม่ถาม ฉันแบบไปถึงก็ Good morning ใส่เลยจ้า <laughs> ก็คือทำใจดีสู้เสือก่อน แล้วก็นางก็ไม่ได้ถามอะไรนะ จนสุดท้ายก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะแต่ตอนนี้
หนาวมากหนาวจริงๆ
หนาวแบบแว่นขึ้น หายใจแล้วแว่นเป็นฝ้า ไม่รู้เห็นป่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือรอรถไฟเดี๋ยวไปลงที่ฮงอิก
หนาวแบบหนาว
University อันนี้เรานั่งแบบเป็น all stop train นะคะ
ทุกอย่างเย็นไปหมด
โอ้ยจริงเย็นจริง เราไม่รู้ว่าผ้าพันคอมันจะช่วยอะไรได้หรือเปล่า เพราะว่าจับผ้าพันคอแล้วผ้าพันคอเย็นมากก็เลยเอ๊ะ หรือว่ามันจะไม่ใช่เนาะ <laughs> มาแล้วจ้า มาแบบหูจะขาด ไม่รู้สึกอะไรแล้วจริงเหรอแบบมันจับแล้วมันแบบมันเย็นมาก หูมันเย็นมากเธอ ร้านแรกที่มากินนะจ๊ะ เอาอันนั้นอันข้างล่างอ่ะทางซ้าย
อันไหนที่เธอดูมา
มานี่มันมีเมนูแค่สี่อย่างเองมั้ง เมนูเขาไม่เยอะ ได้ ทุกอย่างอย่างละหนึ่งค่ะ บอกงี้เลยอ่ะหยอกหยอก มันยังไม่สุกแล้วพี่นมก็ไปกินแบบดิบๆ แล้วมาบอกว่าสุก เธอจะหลอกฉันเหรอ ไม่ผลฉันหรอก
มาอย่างนี้ปลุกเลย
<laughs> คือไม่ไม่ได้ไม่ได้รถอันนี้เลยได้รถใบนี้อย่างเดียว ฟื้นละจ้า
ไอ้ห่าตลก ตอนแรกบอกว่าจะไปนอนกี่ชั่วโมงนะ
จะนอนแค่
แล้วนอนตอนสามโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งเออ นอนตอนสามโมงครึ่งเพราะว่าไปเช็คอินตอนสามโมงสามโมงมาสามโมงได้นอนมาสามโมงครึ่งกะว่าแบบเฮ้ยห้าโมงเดี๋ยวตื่นนอนชั่วโมงชั่วโมงครึ่งพอเดี๋ยวมาห้าโมง ทุ่มครึ่งจ้า <laughs> เธอไม่ปลุกฉันเลย เธอนอนหลับก่อนแบบหลับนานกว่าฉันอีก
กูอาบน้ำ
<laughs>
นอนก่อนกูอีก
อันนี้ก็เป็นมื้อเย็นตอนกี่โมงแล้ววะเนี่ยสอง สามทุ่มแล้วเหรอ
ก็หนึ่งทุ่มที่ไทย
สามทุ่มแล้วอ่ะ
อันหนึ่งทุ่มที่ไทย
เฮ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 เลิกเลิก
Large size for two person.
อือฮึ
Anything else?
เออ any recommend
Or do you do you eat meat or you don't eat meat, right?
meat
Meat.
We now sell the beef and the the spare rib
อืม เอาไหมหมักไหม
large size for two
อือหือ
and one.
อือหือโอเค ตอนนี้ทยอยเสิร์ฟเครื่องเคียงแล้วนะคะ ก็คือไม่เอาหมูก็ได้นะตอนนี้ <laughs> น่าจะอิ่มโอ้ยังไม่หยุดจ้านางยังไม่หยุดเสิร์ฟนะจ๊ะไงเอ่ยเลิศมาก ตอนแรกข้าวมาชามใหญ่มากแล้วก็คิดว่าจะกินไม่หมดนะคะ สุดท้ายก็คือ
เรียบ
อุตส่าห์พกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้เลยอ่ะ คือเราอ่ะดูคลิปคนอื่นใช่ปะเขาก็บอกว่าแบบ เฮ้ย ต้องเอาต้องเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมานะนู่นนี่ เราก็เลยพกมาจ้ะ สุดท้ายไม่ได้ใช้ มันอร่อยอยู่แล้วอ่ะสุดยอดอืมสุดยอดครับหนาวมาก เอาเธอเธอถือเลย มือแข็งแบบมือแข็งไม่ไหวแล้วอ่ะ วันนี้ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยคือ นอนตื่นขึ้นมาเดินก็คือ ไม่ไหวแล้วอ่ะ มือก็ไม่ไหวอ่ะเหนื่อย
แต่คนที่นี่เขาแต่งแต่งตัวเท่จริงอ่ะชอบ
เธอจะมาก๊อปสไตล์ไปแต่งที่เมืองไทย
อยากย้ำอยู่ที่เกาหลี
ทำยังไงได้
รู้สึกว่ารู้สึกว่าแต่งอะไรก็ได้อ่ะ
แล้วทำไมประเทศไทยแต่งไม่ได้
เพราะคนชอบเซล
ใครกล้าแซวอะเนาะอุ้ยเย็นมือเหรอไม่หนาวตายเหรอมือจะแข็งแล้วเนี่ย
เพราะฉันถือฉันเลยไม่หนาวแล้ว
จริง
จริงเพราะว่าฉันไม่รู้สึกแล้วหูจะขาด
ค่ะจริง
บอกเลยว่าถ้ามาที่นี่นะหาขนเป็ดยาวๆเท่มากอย่าใส่แบบครึ่ง
อย่าใส่แบบฉัน
อย่าใส่แบบเนี่ยครึ่งตัวเนี่ยหนาวใส่แบบยาวๆแบบคลุมเข่าอะเท่มากเดี๋ยวใส่ให้ดูว่าเขาใส่กันยังไงแล้วดูเนี่ยเขาใส่สีชมพูมาคนเดียวเลยเนี่ย
สุดจัดยัง
ระวังข้างหลัง
ไม่ใช่อะไรนะมีตัวเดียวไม่มีเสื้อขนเป็ด
สรุปทริปวันแรกนะคะ การเดินทางเราบินกับสายการบินไทยค่ะ ที จี หกห้าหก เป็นไฟลท์ดึกนะคะ มาถึงที่เกาหลีตอนเช้าค่ะ
โดนปลุกมากินข้าวตอนตีสาม
อาหารบนเครื่องก็อร่อยดีนะคะ พอใกล้จะถึงก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นทริปเที่ยวต่างประเทศช่วงเทศกาลครั้งแรกของเราสองคนเลย หลังจากผ่านตมก็ไปรับกระเป๋าไปรับซิมของ เค ที ที่ซื้อไว้จากคลุกนะคะ ลงลิฟต์ไปชั้นใต้ดินซื้อบัตรทีมันนี่ แล้วก็นั่งรถไฟเข้าเมืองโดยใช้ All Stop Train ค่ะ ไปลงที่สถานีฮงอิก University พอถึงที่สถานีก็เอากระเป๋าไปฝากที่โรงแรมกันก่อนค่ะ เราพักที่โรงแรม แอล เซเว่น ฮงแด บาย ลอตเต้ แล้วก็ออกมาหาอะไรกินแถวที่พักเลย ร้านแรกที่กินนะคะคือฮงสจุกุมิค่ะ ร้านที่คนไทยรีวิวเยอะมาก ส่วนตัวเราเป็นคนชอบกินปลาหมึกมากๆอยู่แล้ว ถูกใจร้านนี้มากเลยค่ะ ซอสของเขาว่าเด็ดจริงๆ แล้วก็ข้าวที่เอามาคลุกกับซอสโรยด้วยไข่กุ้งอ่ะ กินทีหลังคือดีมากๆ หลังจากกินอิ่มนะคะ ก็เข้าไปเช็คอินที่โรงแรมแล้วก็นอนกันก่อนค่ะ ตื่นขึ้นมาก็หิวอีกแล้วค่ะ มุ่งหน้าไปเมียงดงหาอะไรกินกันอีก ร้านนี้ชื่อโอทาริจิบค่ะ ปูร้านนี้แบบดีมากๆไม่คาวเลย ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย ตอนที่ปูมานะคะ ก็คือถ่ายสตอรี่ถ่ายรูป แล้วก็กินกันเลยลืมใช้กล้องวิดีโอถ่ายเลยค่ะ เจ้าของร้านใจดีแถมกุ้งให้ด้วยนะ ส่วนช่วงที่อยู่ข้างนอกนะคะ ช้อปปิ้งที่เมียงดงก็คือแบบไม่ได้หยิบกล้องมาถ่ายเลยค่ะ เพราะว่าหนาวมาก อากาศวันแรกน่าจะเกือบลบสิบเลย กลับมาเดินเล่นช้อปปิ้งแถวฮงแดกันอีกนิดหน่อย ซื้อเสื้อขนเป็ดแล้วก็กลับไปนอนพักผ่อนเก็บแรงไปเที่ยวพรุ่งนี้กันต่อค่ะ